คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะที่เสิร์ฟความหวานกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี 2568 กันเลยค่ะสำหรับนี้เลยนะคะคู่ของคู่จิ้นสายยูริของเราอย่างพี่หลิงหลิงควองกับน้องออมกรณ์นภัสนี่แหละโอ้โหงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครที่เป็นแฟนคลับและติดตามคู่นี้พวกเธอจ๋าบอกเลยว่าแต่ละโมเมนต์นะคะแต่ละช็อตที่มีออกมาในช่องทางโซเชียลเนี่ยบอกเลยว่าหวานเอามากๆจริงๆต้องขนโรงงานน้ำตาลนะคะทั่วประเทศไทยมาทั้งหมดก็ยังสู้ความหวานนะคะของพี่หลิงหลิงกับน้องออมไม่ได้อยู่ดีนะคะอันนี้เนี่ยใครเห็นด้วยกับดิฉันบ้างอันนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยนะคะล่าสุดนี้เลยเราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์คุณผู้ชมค่ะที่สองสาวของเรานี่แหละพี่หลิงหลิงควองนะคะกับน้องออมกรณ์นภัสสองสาวก็ควงคู่กันนะคะไปออกงานตรุษจีนซึ่งคุณผู้ชมค่ะก็มีโมเมนต์หวานเนี่ยเสิร์ฟออกมาให้แฟนคลับนะคะได้กรี๊ดกันอย่างต่อเนื่องอีกแล้วค่ะโดยนะคะตรุษจีนทั้งทีคุณผู้ชมก็นี่เลยนะคะเป็นช็อตที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยบางช่วงบางตอนนะคะขณะที่สองสาวของเราก็มีการพูดคุยนะคะกับพิธีกรอยู่บนเวทีนี่แหละคุณผู้ชมค่ะแต่ใดๆช็อตนี้เนี่ยสร้างเสียงกรี๊ดนะคะให้กับแฟนคลับเนี่ยอย่างล้นหลามจริงๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เรื่องหัวใจนี่แหละพวกเธอโดยช็อตนี้เองนะคะก็คือทางด้านของพิธีกรเนี่ยก็แซวสองสาวค่ะแซวพี่หลิงหลิงกับน้องออมโดยโมเมนต์ที่เราขึ้นมาคือน้องออมเนี่ยจะขออั่งเปานะคะของพี่หลิงหลิงคุณผู้ชมแต่พี่หลิงหลิงเนี่ยยังไม่ให้นะคะแล้วพิธีกรก็เลยมีการส่งการแซวกันเกิดขึ้นบอกนะคะว่าเปลี่ยนจากซินเจียยูอีนะคะเป็นหว่ออ้ายหนี่แทนดีไหมนะคะพี่หลิงหลิงควองของเรากับน้องออมกรณ์นภัสเนี่ยก็คือชัดเจนนะคะเสียอาการหนักมากจริงๆโดยทางด้านพี่หลิงเนี่ยน่าจะเสียอาการหนักกว่าคนน้องคุณผู้ชมเพราะพี่หลิงนะคะก็หันไปจิ้มที่แขนน้องจะดีหยอแหมพี่หลิงหลิงคะดีเอามากๆเลยแหละค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าช็อตนี้เนี่ยพิธีกรของเราคือ MVP ขั้นสุดจริงๆนะคะแล้วก็ยังไม่หมดค่ะยังมีโมเมนต์คุณผู้ชมค่ะที่พิธีกรถามอีกนะคะบางช่วงค่ะบอกว่าซองแดงเนี่ยไม่แบ่งใครแต่หัวใจแบ่งให้น้องออมคนเดียวพวกเธอโอ้โหบอกเลยนะคะว่าแต่ละช็อตนะคะแต่ละประเด็นที่พิธีกรแซวสองสาวของเราเนี่ยทำเอาสองสาวเสียอาการหนักและแฟนคลับนะคะสายยูริอย่างเราๆเนี่ยก็กรี๊ดสิคะงานนี้จะรออะไรล่ะเนอะพี่หลิงเนี่ยก็เลยพูดนะคะว่าส่วนใจเราก็จุดๆคุณผู้ชมคะก็ไม่พูดนะคะหยุดไปอ่านแล้วก็หันไปยิ้มนะคะบอกแบกให้กับคนน้องคืออะไรคะเนี่ยพี่หลิงหลิงคะอาการของเราเนี่ยคือชัดเจนชัดเจนเอามากๆเลยนะคะแต่ใดๆเนี่ยน้องออมก็เขินคุณผู้ชมคะไม่ต่างจากพี่หลิงหลิงจริงๆค่ะยังไงเดี๋ยวเราไปชมช็อตโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนี้ของพี่หลิงหลิงควองกับน้องออมกรณ์นภัสกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อั่งเปาตัวตัวไก่ค่ะ
ว้า
ว
พี่เตรียมไว้ให้ด้วยนะ แต่ว่าเขายังไม่ได้อวยพรก็เลยแบบยังไม่ให้
อ๋อเหรอ อ่า
ซินเจียซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ
อื
ค่ะ
ม
อั่งเปาตัวตัวไก่ที่สำคัญก็คืออั่งเปาตัวตัวไก่
แบบนี้แบบนี้
ใช่สำคัญคืออั่งเปานะคะ
ได้ค่ะ
แบบนี้เขาอวยพรแล้วนะได้ไหมฮะ
ได้สิ
ได้เนาะได้เนาะ
หรอ
ได้แน่นอน
หรือจะเปลี่ยนจากซินเจียอยู่อีเป็นหว่ออ้ายหนี่แทน
อวยพรขนาดนี้
ปวดไทยอ้ายหนีรออย่างนี้ได้ไหม
แบบไหนดีกว่าฮะ
จะดีหรอ
จะดีไหมคะแฟนคลับจะดีไหมคะ
จะดีไหมนะ
จะดีหรือเปล่าครับทุกคนดีไหม
ดีไหมคะ
อยากได้ซินเจียอยู่อีหรืออยากได้หว่ออ้ายหนี่ครับ เอกฉันท์มากเลยนะฮะ
บอกไอ้นี่เขาอยากได้บอกไอ้นี่
ครับ
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
โอเค น่ารักมากน่ารักให้ถึงครอบครัวได้ไหมหรือซองแดงไม่แบ่งใครแต่หัวใจแบ่งให้น้องออมคนเดียว
อุ้ย เขินอะอยู่ตรงนี้มีแต่ไอความรักเต็มไปหมดเลยเขินมาก
อ่าฮะ
ก็มีแจกคือเราก็ถึงวัยที่เราต้องแจกอั่งเปาแล้วเราก็ให้คืนใช่
อ๋อ
ส่วน
อืม
ค่ะ
ใจเราก็
ครับ
หัวใจยังไงคะหัวใจยังไงคะดวงนี้ยังไงคะ ทั้งหมดเลยไหม
ฮะ
เออ
อ่ะเมื่อสักครู่ถามน้องหลิงหลิงไปแล้วถามน้องออมบ้างตุ
ค่ะ
แม้เรียกได้ว่าโมเมนต์ดังกล่าวนี้นะคะของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสเมื่อแฟนคลับค่ะสายยูรินะคะเข้าไปเห็นแล้วเป็นไปได้หรอคุณผู้ชมคะที่จะไม่เข้าไปคอมเมนต์แซวนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์จากแฟนๆกันบ้างซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็บอกนะคะว่าซองแดงไม่แบ่งใครแต่หัวใจแบ่งน้องออมคนเดียวนะคะชัยโยชัยโยค่ะพิธีกรชงเก่งนะคะชอบพิธีกรมากครับชงเก่งยิ่งกว่าบาริต้าครับแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับนะคะสายยูริเนี่ยก็ไม่พลาดเหมือนกันเข้ามาแซวกันอย่างต่อเนื่องนะคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกมากมายด้วยเหมือนกันก็แหมพิธีกรของเราเนี่ยเรียกได้ว่าชงเข้มจริงๆนะคะยิ่งกว่าบาริสต้านะคะอย่างที่แฟนคลับแซวจริงๆแต่ชงขนาดนี้เนี่ยก็เห็นชัดเจนอีกเหมือนกันค่ะในเรื่องของความเขินอายนะคะทั้งของพี่หลิงหลิงแล้วก็ของน้องออมกรณ์นภัสนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมคะคิดว่านะคะระหว่างพี่หลิงหลิงควองกับน้องออมกรณ์นภัสเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าใครเขินกว่าใครกันเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะแต่ดิฉันดูแล้วเนี่ยน่าจะเขินพอๆกันค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับโมเมนต์นี้นะคะหลังจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมเองใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสองสาวของเราจะมีโมเมนต์อะไรนะคะออกมาให้พวกเราได้ติดตามหลังจากนี้แล้วก็ถ้าดิฉันนะคะมีโมเมนต์เนี่ยรับรองค่ะว่านำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนที่ช่อง Bright Entertain ของเราเลยค่ะ